อ่ะวันนี้โอกาสดี
ครับผม
พี่น้องเจอหน้ากัน
อ่ายังไง
นะ นี่ไง
ยังไงนิสสันนาวาร่า เอ็น พี สามร้อย
อันนี้ศิษย์ผู้พี่
สิทธิ์ผู้พี่
อันนี้ศิษย์ผู้น้อง
เกิดก่อน
ฮะ
อ่าเกิดก่อนสามปี
อันนี้เกิดก่อนอันนี้เกิดหลัง
อ่า
ใครชอบตรงไหนเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าผมชอบตรงไหน
ครับ
แต่ซ้ายก็ดูเก๋าดีนะ
อ่าเก๋าดี
คือแบบมาดิมาดิอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็แบบ
ครับอ่า
ติ๋มๆหน่อย
ติ๋มติ๋มหน่อย
อ่ะเดี๋ยวเราเปิดห้องเครื่องก่อนคุณคุณเปิดฝั่งนี้ผมเปิดคันนี้
อ่า ครับผม ปะทะกันเลยเริ่มจากห้องเครื่อง
เดี๋ยวดูห้องเครื่องก่อนเลย ว่ามีอะไรแตกต่าง
เปรียบเทียบให้เห็นหนึ่งกับสอง
เป็น เป็นนาวาร่านะ
ครับ เปิดยากยาก อ้าวผมยังเปิดไม่ได้เลยพี่พี่เปิดไงตะกี้ โอ้
ไล่ออกซะดีบ่ แต่มันออกยากจริง
อืม เอา ฟังพูด
แต่มันก็ไม่พัฒนานะเอาจริงๆไอ้นี่ก็ออกยากไอ้นี่ไอ้นี่ก็ออกยากอันนั้นก็ออกยาก
อ่า ครับ เปิดยากทั้งคู่
อันนี้เปิดยากกว่าอันนั้นเปิดยากน้อยลงหน่อย
ครับ อ่า
อ่าดูตัวแรกก่อนตัวแรกนะที่ผมสังเกตเลย
ครับ
เทอร์โบเนี่ยถ้าเกิดเป็นพวกเอ่อรีโวหรือดีแม็กเนี่ยจะอยู่ฝั่งนี้
ครับผม
นะแต่นี่นาวาร่าอยู่ฝั่งนี้
อ่า
อ่าหม้อกรองอยู่นี้ผมว่าก็โอเคปกติไม่ได้มีประเด็น
ครับ
นะ เราไปเปรียบเทียบตัวใหม่
ต้องต้องอันนี้ด้วยพี่
ฮะ
ค้ำตัวค้ำ
อ๋อค้ำ
อ่า
ค้ำนี่อยู่ฝั่งขวา
อ่า
นะส่วนอันนี้อยู่ฝั่งซ้าย
อ่าสลับเพื่อ
คือ มันสลับทำไม
สามปีทำได้แค่นี้เหรอ
เฮ้ยเอ้ยมึงจะไปว่าเขาดิเออแต่เขาก็มาด่ากูหรอก
โอ้ยอย่าไปว่าเขา
อ่ะ
เอออ่า
อันนี้เหมือนเดิมเทอร์โบอยู่ฝั่งขวาแต่ว่าเพิ่มความลำบากเพิ่มการดีไซน์นะ
ครับ ครับ อ่า อ่า
ย้ายกองมานี่
เพื่อ
แล้วก็เอาท่อกรองพาดมา
อ่า
เพื่อให้มันดูมีอะไรนิดนึง
โอ้ยเอาใส่ไว้ตรงนี้เหมือนเดิมก็ได้
ใช่แล้วก็ย้ายแบตมาไว้ตรงนี้
อ่า
เออนะ
เพื่อ
ก็อาจจะเป็นเรื่องการ balance น้ำหนัก
โอ้เพราะแบตแบตอยู่ฝั่งเดิมฝั่งเดิม
เออไม่รู้ อ๋ออันนี้อันนี้มีสองใบ
ครับ
อ๋อมีมีเครื่องเสียงอันหนึ่ง
อ๋อ
อ่านะแล้วก็นี่ตัวนี้ค้ำ
อ่า
ค้ำฝากระโปรง
ย้ายมาอยู่ฝั่งซ้าย
ย้ายมาอยู่นี่เดี๋ยวดีไซเนอร์ไม่มีอะไรทำ
ครับ
นะต้องแบบนิดนิดนิดหน่อยหน่อย
อ่า
นะ
เพื่อ
เออนะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาพาเดินดูรอบคัน
อ่า
อ่ะดูดูคันนี้ก่อนดูคันนี้ก่อน
เพื่อให้เขาได้จ่ายเงินเดือนอย่างนี้ใช่ไหม
น่าน่าจะอย่างนั้นเดี๋ยวอ๋ออีกอันหนึ่งอันหนึ่งเสาเสาอากาศ
อ๋อ อ่า เสา
อันนี้อยู่ฝั่งขวา เสา
อ่าอยู่ฝั่งขวา
อันนั้นอยู่อันซ้าย
อ่าเออใช่ใช่ใช่
เห็นป่ะ เออ
อยู่ตรงประตู
เออเฮ้ยเราไม่เคยมาเปรียบเทียบอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า
เอามาดูมาดู อ่ะดูดูแล้วจำไว้ด้วยนะจะได้ไปเปรียบเทียบถูก
ดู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 ครับ
อันนี้ก็ดูโอเค ทุกอย่างปกติ มือเปิดมืออะไรอยู่ตรงนี้หมดนะ
อ่า
แล้วก็พวกปรับปรับกระจกอยู่ฝั่งนี้
ครับ
เดี๋ยวไปดูคันนั้นมีตรงยังไงแบบไหน แล้วก็ที่เปิดตรงนี้ที่ผมสังเกตนะ
อ่า ครับครับ
อันนี้ อันนี้ก็เปิดง่ายนะ
อ่า เปิดง่าย
เปิดเปิดอย่างนี้
อันนี้เปิดง่ายเลย
เออ นี่เปิดอย่างนี้ เดี๋ยวไปดูนะว่าเปิดยังไง
อ่า
นี่ตรงนี้ ไปไปดู
คันนี้พิเศษคือมีเครื่องเสียง
เออ เดี๋ยวไปดูคันนั้นหน่อยว่าเปิดยังไง
อ่า อ่าตามไปดู
นานๆจะได้เปรียบเทียบกันที
เปรียบเทียบกันดู
อ่ะ อันนี้ที่ปรับกระจกย้ายมาตรงนี้
ครับ
นี่นะมาอยู่ตรงนี้หมด
อ่า
แต่ส่วนที่เปิดมีตรงนี้อยู่นี่เนาะ
ครับ
อันนี้อยู่เข้าอยู่ข้างในแล้ว
ข้างใน อ่า
แต่ผมว่าอยู่ข้างนอกสะดวกกว่า
สะดวกกว่า
เออ
มันเห็นชัดกว่า
นะ ที่เหลือก็โอเค ไม่ค่อยได้แตกต่าง
ไม่ได้ต่างอะไรกันมาก ต่างกันแค่ตามยุคสมัยก็คือในเรื่องของออปชั่น
แต่เบาะเหมือน อ่ะดูเบาะดูเบาะ อันนี้จะทรงเหมือนจะจะเล็กกว่าเห็นป่ะ
ครับ
พวกพวกปีกพวกอะไรดูนั่งแล้วมันจะไม่ค่อยไม่ค่อยใหญ่
อ่า
แต่มาดูนี้ ดูมันจะบานกว่าใหญ่กว่า
บานกว่า ครับ
น่าจะนั่งสบายกว่านะ
อ่า นั่งสบายกว่า
เทสเลย ลองให้เลย
อ่าลองดู ลองดู
เออ ลองดู
รู้สึกไหม
เดี๋ยวไปลองฝั่งนั้น
อืม
ลองนี้ลองนี้
อ่า
จะลูกค้าจะได้รู้ไงเราก็อยากรู้ด้วย
ครับ คือเราเราก็ไม่เคยได้นั่งสักที
อ่า
ต่างไหม
แป๊บนึง
ต่างนะ ผมว่าต่างเลยแหละ
ก็ต่างแต่ว่าความรู้สึกว่าอันเนี้ยเวลาขับน่าจะกระชับกว่า เพราะว่า
ครับ
ปีกมันเล็กกว่า
อ่า
แล้วผมเป็นคนตัวขนาดผมเป็นคนตัวใหญ่แล้วนะ แต่ถ้าเกิดเจอคนตัวเล็กไปหลวมเลยคราวนี้ แต่ก็แล้วแต่คนชอบบางคนชอบนั่งหลวมๆ
รวมเลย ครับ อืม
อ่ามาดูดีไซน์ข้างหลังกันหน่อย มีอะไรแตกต่าง อ๋อเขาก็ยังคงคอนเซปต์ไว้นะ
อืม
คือตรงเนี้ย เห็นป่ะ ก็ยังเป็นตัวยังเว้าอยู่
เว้า เว้าอยู่
แต่ว่าเป็นพลาสติก
อ่า
แต่อันนี้คือเขาไปเว้าที่ ฝาเลย
แล้วอันนี้ด้วย อันนี้จะ
อ่า
ยาวออก อันนี้จะปกติ
อันนี้เนี่ยเหมือนแบบอารมณ์เหมือนสปอยเลอร์นะ aerodynamic หรือเปล่านั้นผมไม่แน่ใจ
ครับ อ่า
เออเขาก็ยังคงลากกันมานะไฟก็ดูคล้ายๆกันอยู่นะ
ไฟล่ะ อ่า คล้ายๆเดิมอยู่
แต่ว่าอันนี้จะใหญ่กว่า อ่า แล้วก็มาดูไฟด้านหลัง
ครับ
อันนี้จะจะยาวและ
ยาว
อันนั้นจะสั้น
ครับ
ก็แล้วแต่ชอบ
อืม
เนาะว่าใครชอบตัวไหน
ครับ
เออ
อืม
ก็คงพอดีพอดี
ใช่
นะ พาชมเล่นๆ
อ่า อันนี้
คลิปนี้ไม่ได้มีอะไร
ก็จะบอกราคาด้วยเผื่อใครสนใจ
อ่า
คันใหม่ปีสิบหกผ่อนห้าพัน
อ่า
คันเก่าปีสิบสามผ่อนสี่พัน มีเครื่องเสียงด้วยคันเก่า
อ่า คันนี้วิ่งแค่หกหมื่นตกปีละห้าพันโล
ใช่
คันนี้ตกปีละไม่ถึงหมื่นโลนิด
หนึ่งหนึ่งแสนโล ไม่แสนโล
ๆคือทั้งสองอันนี้ การันตีสภาพและเครื่องยนต์เกียร์เลยว่าโคตรดีโคตรใหม่
ครับ ดีทั้งคู่นะครับผม
นะโอเคใครสนใจนะครับ ทักกันเข้ามาหรือจะซื้อจะขาย แจ้งกันมาได้เลยนะ เช็คราคาได้ฟรีครับ ฝากด้วยครับกับบิ๊กสระแก้วนะครับ รถแท้คนแท้ครับ สวัสดีครับ